คุยข่าวสิบโมง
ข่าวดีหนึ่งที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับผู้ที่จะทำการโอนเงินข้ามแดนนะครับระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับทางไปรษณีย์ไทยร่วมกับไปรษณีย์ลาวนะครับเปิดบริการโอนเงินข้ามแดนนะครับเป็นการรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยนะครับนำร่องในลาว สิบห้า แห่งด้วยกันนะครับโดยบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดร่วมกับบริษัทรัฐวิสาหกิจไปรษณีย์ลาวนะครับเปิดบริการสั่งจ่ายเงินข้ามแดนรองรับแรงงานต่างชาติที่จะมีการโยกย้ายจำนวนมากนะครับเมื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยบริการธนาณัติอิเล็กทรอนิกส์ระหว่างประเทศไทยลาวเพียงแค่กรอกรายละเอียดนะครับชื่อที่อยู่ผู้ฝากส่งแล้วก็ผู้รับเงินนะครับและจำนวนเงินที่ต้องการโอนในใบฝากส่งและยื่นต่อเจ้าหน้าที่พร้อมเงินที่จะฝากส่งและค่าบริการวงเงินสูงสุดเนี่ยไม่เกินที่ สองหมื่น บาทต่อครั้งนะครับอัตราค่าบริการครั้งละ สองร้อย บาทนะครับผู้รับเงินปลายทางจะได้รับเงินภายใน สอง วันทำการซึ่งก็สามารถมาใช้บริการได้ที่ทำการไปรษณีย์ของไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศกว่า หนึ่งพันสามร้อย แห่งนะครับเพื่อฝากส่งไปยังไปรษณีย์สปป.ลาวที่เปิดให้บริการเบื้องต้น สิบห้า แห่งนะครับอย่างเช่นปนกลางปนสีไข่ปนสนามบินวัดไตปนจี้นายครับ
ค่ะทั้งนี้นะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ไปรษณีย์ไทยยังวางแผนที่จะขยายความร่วมมือบริการโอนเงินดังกล่าวในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ อาทิกัมพูชา พม่า ที่มีความต้องการในบริการดังกล่าวเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันค่ะ ไปฟังกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
การให้บริการของแต่ละไปรษณีย์เนี่ยก็คือส่งเงินส่งของส่งข่าวสาร มันก็เป็นบริการพื้นฐานมาแต่ดั้งเดิมของทุก ไปรษณีย์ถ้ามีเรื่องของอาเซียนเรายกระดับในเรื่องคุณภาพ ในเรื่องของมาตรฐานเป็นเรื่องการส่งเงินออนไลน์ส่งจากประเทศหนึ่งรับจากประเทศหนึ่งได้ภายในเวลารวดเร็ว ก็จะทำให้ผู้ใช้แรงงานที่มาแต่ละประเทศนั้นเนี่ยได้รับความสะดวกจากเครือข่ายไปรษณีย์นโยบายของประเทศไทยที่เรื่องของแรงงานถูกกฎหมาย ก็จะทำให้ผู้คนเหล่านี้สามารถจะปรากฏตัว แล้วก็เลือกใช้บริการที่เป็นประโยชน์กับเขาได้ ก็คือการส่งเงินกลับประเทศของตัวเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า คงเป็นเครือข่ายไปรษณีย์เท่านั้นนะคะที่จะทำให้ผู้ใช้แรงงานเนี่ยสามารถส่งเงินกลับ แล้วก็ทำให้ญาติพี่น้องของเขาในประเทศเหล่านี้ได้รับ เพราะว่าเครือข่ายของทุกไปรษณีย์ก็คือเข้าถึงทุกบ้านนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีบริการเหล่านี้ก็เป็นการอำนวยความสะดวก
คุยข่าวสิบโมง